สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในประเด็นสำคัญ การปรับสูตรการคำนวณบำนาญชราภาพ ซึ่งจะเริ่มใช้จริงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปครับ อย่างที่หลายท่านทราบ บอร์ดประกันสังคมมีมติเอกฉันท์เห็นชอบให้ปรับสูตรคำนวณบำนาญชราภาพใหม่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า โดยเปลี่ยนไปใช้สูตรแบบ แคร์ หรือ Attribute Earnings ซึ่งคำนวณจากค่าจ้างเฉลี่ยตลอดอายุการทำงานจริง ไม่ใช่แค่ ห้า ปีสุดท้ายก่อนเกษียณอีกต่อไป สูตรใหม่นี้จะช่วยให้ ผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญมากขึ้น และที่สำคัญคือเป็นธรรมมากขึ้นโดยเฉพาะกับผู้ที่ส่งเงินสมทบต่อเนื่องยาวนานครับ สูตรเดิมมีปัญหาอย่างไร สูตรเก่าคำนวณจาก หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณ เท่านั้น ถ้าท่านเคยส่งเงินสมทบในช่วงรายได้สูง แต่ช่วงท้ายมาเปลี่ยนเป็นมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งเพดานค่าจ้างอยู่ที่แค่ สี่พันแปดร้อย บาท ก็จะทำให้ท่านได้บำนาญลดลงอย่างมาก ตัวอย่างเช่น คนที่ส่งเงินสมทบมาตรา สามสิบสาม ที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาเกือบทั้งชีวิต แต่ช่วงท้ายไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ที่ฐาน สี่พันแปดร้อย บาท จะได้รับบำนาญต่ำกว่าความเป็นจริงมาก บอร์ดประกันสังคมไฟเขียวใช้สูตรใหม่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมบอร์ดประกันสังคมมีมติเอกฉันท์เห็นชอบให้ปรับสูตรคำนวณบำนาญแบบ แคร์ โดยสำนักงานประกันสังคมจะนำเข้าสู่กระบวนการประชาพิจารณ์ เก้าสิบ วัน ก่อนประกาศใช้จริงในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สูตรใหม่แคร์คิดอย่างไร สูตรแคร์จะพิจารณาค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งสมทบ ตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงเกษียณ แล้วนำมาปรับค่าเงินในอดีต Index ให้เป็นมูลค่าปัจจุบัน ก่อนนำมาคำนวณอัตราบำนาญ สรุปง่ายๆคือ ส่งมากได้มาก ส่งน้อยได้ตามสัดส่วนจริง ข้อดีของสูตร แคร์ นับเศษเดือนที่ส่งสมทบด้วย เช่นส่งมา ยี่สิบห้า ปี หก เดือนจะคิดเป็น สามสิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันไม่ให้คนบางกลุ่มไปเร่งส่งสูงใน ห้า ปีสุดท้าย เพื่อให้ได้บำนาญมากผิดธรรมชาติทำให้ผู้ที่ย้ายจากม สามสิบสาม ไปม สามสิบเก้า ได้รับบำนาญที่สะท้อนความเป็นจริงมากขึ้น ตัวอย่างผลกระทบ คนที่เคยส่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในมาตรา สามสิบสาม แล้วไปส่ง สี่พันแปดร้อย บาทในมาตรา สามสิบเก้า บำนาญเพิ่มจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือน บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนที่ส่งมาตรา สามสิบสาม ตลอดที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อเพดานขยับเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะได้บำนาญเพิ่มประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพิ่งมาส่งฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแค่ ห้า ปีสุดท้าย บำนาญอาจลดลงเพราะแคร์ไม่ให้ใช้วิธีเร่งช่วงท้ายแล้วได้บำนาญสูงผิดปกติ การเปลี่ยนผ่านสูตรเก่า ใหม่ เพื่อความยุติธรรม จะมีการใช้สูตรผสมสูตรเก่าและใหม่ตามปีที่เริ่มรับบำนาญดังนี้ ปีเริ่มรับบำนาญสูตรที่ใช้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สูตรเก่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สูตรเก่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สูตรเก่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สูตรเก่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สูตรเก่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นต้นไปสูตรใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แคร์ สรุปสุดท้าย สูตรใหม่แบบ แคร์ ไม่ใช่การเพิ่มบำนาญให้ทุกคน แต่เป็นการทำให้ระบบยุติธรรมโปร่งใสและยั่งยืนมากขึ้น ใครส่งมากได้มาก ใครส่งน้อยได้ตามส่วน และไม่มีใครถูกเอาเปรียบจากการเปลี่ยนระบบครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจสูตรบำนาญใหม่แบบแคร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ หากท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และรอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คนพนมมือ